สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับแมป Horror ใน Roblox นะครับ ซึ่งกูกลัว แต่กูก็เล่น และเสือกเล่นคนเดียว ต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจจะเล่นไม่จบนะครับ เพราะว่ากลัว <laughs> ไม่อยากเล่นแล้วอะท้อแล้วรู้สึกท้อยังไงก็ไม่รู้อะน่ากลัว ไม่อยากเล่นเลยวะโอ้โหก็ไม่ไหววะ ไม่ไหวจริงนะเว้ย เล่นคนเดียวไม่ไหววะนั่นใครอ่ะเฮ้ย เช็คไก่ ประตูชื่อเสียงอะไรวะ อันนี้ก็ไม่รู้ให้ทำอะไร เดินไปมั่วๆแล้วกันประตูโอ้กูระแวงจริงๆนะเนี่ย โอเคตรงนี้ไปไม่ได้ดูจากตรงละวิ่งไม่ได้ละกดลงกดไม่ได้อันนี้ก็ไปใช้ก็แค่นี้มีรถจอดผู้หญิงคนนั้น อันนี้ทำอะไรอ่ะไม่เล่นกันแค่นี้ก็ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ จริงๆก็ไม่อยากเล่นละตู้ขายโซดาราคาถูกดีจ้ะโอเคครับกันแล้วมันจะไปที่นั่นอ่ะอ๋อวิ่งมาไม่ได้แล้วมีปุ่มวิ่งหมายความว่าไงก็หมายความว่ากดออกเกมให้ทำอะไรอ่ะเมื่อจังเอาตรงๆก็มันเป็นแบบเหลี่ยมๆมันก็เหลี่ยมอยู่แล้วป่าวะไอ้เหี้ย
Huh? Huh?
เอาตัวให้รอดแล้วโอ้รอดไอ้เหี้ยกูรอดโอเคน่าจะรอดละมันคือระเบิดลาก่อนบีคอน
The water tank experiment will now begin.
อันนี้ก็เหมือนตาที่แล้วก็
Several subjects will be placed inside the tank. It's up to the remaining subjects to decide if they wish to fill it.
คนนี่แหละ ฮ่าฮ่าตายซะอ๋อคือมันเลือกได้ว่าที่จะฆ่าหรือไม่ฆ่าก็ได้แต่คนส่วนมากเลือกที่จะฆ่านะครับแล้วจะมาตรงนี้กันทำไงอ่ะปิดประตูเฮ้ยแอบปิดประตูอีอุ้ยเสียสละว่ะเรื่องของมึง อยากได้ปืนวะเหี้ยกูอยากฆ่าคนวะ
A few minutes later.
กูชัวร์มา สวย ไอ้เหี้ยกูยิงช้าวะไอ้เหี้ยกูกดแล้วนะเว้ย